สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเนาะ มื้อนี้จะมาตอบคำถามมือใหม่ พอดีมื้อเช้านี้มือใหม่ทักเข้ามาถาม เรื่องการน้ำนมหมูหลังคลอด บางคนมือใหม่ก็จะบ่รู้ น้ำนมเพิ่นจะมาแบบใด เพิ่นก็ตกใจว่า นมแม่เพิ่นแห้ง เพราะว่าช่วงแรกๆ ที่เพิ่นเจ็บท้องนะ เฮาบีบน้ำนมนะ น้ำนมมันจะพุ่งเนาะ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นคลอดเสร็จแล้ว ลูกเพิ่นกินน้ำนมมื้อแรกแล้วนะ บีบเพิ่นจะบ่มี เพิ่นก็ตกใจบัดนี้ว่า หมูน้ำนมแห้ง มันบ่แม่นเด้อจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวไปดูแม่ที่คลอดเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งกัน แล้วจะอธิบายให้ฟังพร้อมๆ กันเด้อ ไป อันนี้จะเป็นแม่ที่เพิ่นคลอดเมื่อวานนี้ เป็นแม่ลูกผสม ที่แม่กุ้งว่าเพิ่นบ่ผ่านดอก แต่ว่าจะเอามาอธิบายให้ฟังเฉยๆ เนาะ แม่นี่ที่เพิ่นตายเป็นมัมมี่ แต่ว่ามื้อนี้จะบ่ได้เว้าเรื่องนั้น จะพูดถึงเรื่องการให้นมหมู คือ เพิ่นคลอดเมื่อวานนี้ ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนี่ คือน้ำนมเพิ่นยังค้างหัวเต้าอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะลองบีบเบิ่งว่า นมเพิ่นยังค้างอยู่บ่ หรือว่าจั่งใด ยังออกมา บางเต้าก็ออก ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะลูกเพิ่นบ่หลาย เพราะลูกเพิ่นได้สามตัว อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างหลังแม่ ภายในอัน <coughs> ถ้าเกิดแม่ตัวใดที่ได้ลูกเยอะ ได้ลูกเยอะ เพิ่นอาจจะกินเบิดก่อน 24 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้น แม่เพิ่นจะเอิ้นกินทุกๆ 10 นาทีหรือ 20 นาที หรือแล้วแต่แม่เนาะ บางแม่ก็เอิ้นกินดู บางแม่ก็แล้วแต่แม่ กำหนดบ่ได้ ความสมบูรณ์แข็งแรง บางแม่น่ะก็เอิ้นกินดู ขนาดชั่วโมงหนึ่งก็กินสี่เทื่อห้าเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ กินเสร็จแล้วเพิ่นก็จะไปนอน เฮาก็ต้องเฮ็ดที่นอนให้เพิ่น เฮ็ดที่นอนเห็นไหม ตรงที่ปูผ้า ปูกระสอบไว้ตรงนั้น ถ้าแม่เพิ่นน้ำนมมัน เพิ่นเอิ้นลูกกินนมแล้ว เพิ่นก็จะนอนทับนม แต่ลักษณะนี้คือแม่เพิ่นเพิ่งคลอดเสร็จ น้ำนมยังเต็มเต้าอยู่ เพิ่นก็เลยปล่อยให้ลูกเพิ่นดูดแบบฟรีสไตล์ แต่ว่าถ้าเกิดเบิดแล้วน้ำนมเพิ่นจะบีบบ่ออกดอก แล้วนมเพิ่นจะห้าวมาเป็นจังหวะ ถ้าเกิดเพิ่นห้าวปุ๊บเพิ่นก็จะเอิ้นลูกกินนม แล้วหลังจากลูกกินแล้วเพิ่นก็เต็งนมไว้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนนี่มือใหม่เนี่ยจะตกใจว่า ทักเข้ามาถามว่า พี่ นมหมูคือแห้ง มันบ่แห้ง มันจะเป็นประมาณนี้ล่ะ มันบ่แม่นว่าเฮาจะไปบีบออก ก็คิดใส่คือประมาณเฮามีลูก เพราะว่านมเฮาห้าว เฮาก็เอาลูกมากินนมประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบใส่มนุษย์กับหมู เฮาก็คล้ายๆ มนุษย์นี่ล่ะ ห้าวเพิ่นก็เอิ้นลูกมากินนม พอนมเซาห้าวแล้วเพิ่นก็ทับไว้ ลักษณะของหมูที่บ่มีนมให้ลูกกินนี่ บ่เกิน 2-3 มื้อ ถ้าเกิดเพิ่นบ่มีนมให้ลูกกิน ลูกเพิ่นจะเหี่ยว พี่น้อง ลูกเพิ่นจะเหี่ยว จะบ่เต็มเนาะ เบิ่งที่ตัวลูกเพิ่น 2-3 มื้อ ถ้าเกิดนมเพิ่นแห้งนี่ ถ้าเกิดนมค้างเต้าเพิ่นเบิด ลูกเพิ่นจะเหี่ยว นั่นล่ะ คือนมแห้ง บางคนถามเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ถ้าเกิดกรณีที่นมแห้ง ก็คือต้องหานมมาเสริม เพราะว่านมแม่ได้แห้งไปแล้ว สิกู้คืนมาก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ใช้เวลานี่ก็ลูกหมูเฮาก็จ่อย บางโตก็อาจสิตายไปแล้ว ก็ทางเดียวก็คือหานม หานมมาเสริม พวกนมสัตว์ หรือบางคนอาจจะมีอันฟาร์มงัวฟาร์มหยังก็เอานมงัวก็ได้พี่น้อง นมทดแทนเนาะ ก็คือป้องกันก็คือก่อนที่หมูจะคลอดลูกนี่ เฮาก็ต้องเสริมไว้ละ เสริมก็คือหาหัวอาหาร พวกสูตรเลี้ยงลูก พวกอิหยังมากระตุ้นเพิ่นก่อนคลอด แล้วหลังจากคลอดนี่น้ำนมเพิ่นก็จะเต็มเต้าแล้ว จะมารักษาช่วงปลายเหตุนี่บ่ได้พี่น้อง นี่ก็คือ ก่อนคลอดประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ เฮาก็ต้องเสริมนมเพิ่นไว้แล้ว แต่ทันได้คลอดเนาะ หลังจากคลอดนมแม่เพิ่นจะหลายเลย แต่พอถ้าเกิดว่าเฮามาเฮ็ดตอนที่มันแห้งไปแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดก็กู้คืนบ่ได้ ซ้ำสิกู้คืนมาลูกเพิ่นก็ตาย ลูกเพิ่นก็จ่อยล่ะ ก็คือทางเดียวก็คือหานมทดแทนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้เด้อ สำหรับมือใหม่ อย่าไปตกใจว่าบีบนมเป็นหยังนมคือบ่ออก มันบ่แม่นว่าสิออกได้ตลอดเวลาเนาะ นี่มื้อนี้หลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่า นมแม่เพิ่นที่ค้างเต้าเบิดแล้ว เพิ่นก็จะทับบัดนี้ ทับแล้วบัดนี้ เพิ่นก็จะเอิ้นลูกเพิ่นกินเป็นเวลา ถ้านมแม่เพิ่นแห้ง เฮาสังเกตเบิ่งที่ลูกเพิ่น ถ้าเกิดลูกที่โตเหี่ยวนี่ ค่อยว่านมแห้ง อันนี้คือลูกยังเต็มอยู่ ก็แสดงว่า นมแม่ยังมีอยู่เนาะพี่น้อง อาจจะเพราะคลอดใหม่ด้วย ประมาณ 4-5 มื้อ นมแห้งนี่จะเห็นเลย ลูกเพิ่นจะเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ สะดือนี่ก็จะหลุดภายในมื้อสองมื้อก็หลุดแล้ว ถ้าเกิดนมแม่เพิ่นดี ได้กินนมแม่เต็มที่ ถ้าเกิดตัวใดนมแม่บ่มี นมแม่แห้งนี่ก็สะดือก็นาน นานดี ก็จะเปียกอยู่จั่งซั้นเนาะพี่น้องนะ สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งไปหลายๆ พี่น้อง อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง ไปเบิ่งหมูเจ้าของไปปรับใช้กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปปรับใช้เอาเป็นคอกหมูบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ประมาณส่ำนี้ละจ้ะ ตอบปัญหามือใหม่ ที่ทักมาถามว่าพี่ นมหมูหนูแห้ง สาเหตุเพราะ <laughs> มันบ่แห้งพี่น้อง มันไม่แห้งเด้อ อ่ะ จั่งใดก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้ะ